สิบนิ้ว
แน่ใจนะว่ามีสิบนิ้วอ่ะ ฮะ
เฟิร์สมีกี่นิ้วลูกก็มีสิบเท่ากันเนาะลูกเนาะ
ฮะ ใช่เหรอ
ใครเขาไปเอานิ้วเท้ามาสวัสดีแล้วลูกไม่ใช่จระเข้
ก็คนเรามียี่สิบนิ้วอ่ะ
ก็มียี่สิบนิ้วมันก็ถูกแต่เราเป็นสัตว์ประเสริฐ
อาจจะเอาแต่นิ้วบนเนี่ย
ไปทำขวัญกฐินมากไปเห็นจระเข้ยกเท้าสวัสดี
จ้า
จระเข้ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน
จ้า
เออเอาใหม่เอาใหม่ลูก
ละละ
กำลังใส่อารมณ์
เราเอาแค่นิ้วบนพอนะ
สิบนิ้วพนม ก้ม ลงกราบบอก
บอกสิบอกบอกอะไรจะบอกอะไร
ให้เฟิร์ส ลูกจำเอาไว้ เฟิร์สเอ้ยลูกจ๋า จงตั้งใจ ฟังคำปราศัยกลอนสด
ตั้งแต่พรุ่งนี้ แล้วละน้อง จะเป็นเนื้อนอศาสนา
แทนคุณบิดรมารดา ที่เลี้ยงเรามาทั้งหมด
พูดถึงเรื่องบวชนี้ลำบากเป็นเรื่องยุ่งยากใหญ่ยิ่ง
กุศล ประเสริฐกว่าทุกทุกสิ่ง ผลบุญ ใหญ่ยิ่งประโยชน์
เมื่อเข้าบาตร
ควรปฏิบัติเอ ลองไปดูหน้าดูหลัง
เข้าบาตรไปเลย
เสียงยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
เออ
ใครจะไปเข้าบาทบวชเล่า
เข้าบาตรไม่ได้ใช่ไหม
ดีนะเฟิร์สเขาเป็นคนตั้งใจฟัง
จ้า
ถ้าไม่งั้นสงสัยต้องไปนั่งในบาทบวชแน่ละเฟิร์สเอ้ย
หยอกล้อนาคเล่นเฉย
มันเป็นวิธีทดสอบสมาธิ
ๆนะ จ้า
ถ้าเกิดนาคคนใดไม่ตั้งใจฟัง
เออ
จะเลยเลย
ได้เข้าบาตรแน่
แต่เฟิร์สเขายังสำอึก
เออ
แสดงว่าตั้งใจฟัง
นิ่งดีจังเลยนะ
เออ
เออ
เป็นคนนิ่งๆอย่างนี้แหละ
จ้า
แต่ใจดีใช่ไหมเฟิร์ส
<laughs> เออ
ไม่ธรรมดานะ
เข้าโบสถ์นะ
เข้าโบสถ์ไม่ต้องไปนั่งในบาตร
จ้า
เมื่อเข้าบาตรไอ้โบสถ์
เมื่อเข้าโบสถ์ควรปฏิบัติตามนวโกวาทกล่าวไว้ น่าควรท่องจำให้ขึ้นใจ จะสิวิไล รุ่งโรจน์
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อย่าให้ รอดเล็ดหลุดหล่น
อะไรหลุดอะไรหล่นจ้ะ ต้องระวังอะไรบ้างเนี่ย
คือเราอะ
นะ
จริงๆถ้าปล่อยเลยไปมันก็แล้ว
เออ
แต่เราเนี่ยมันเป็นคนขี้สงสัย
ก็อยากรู้ว่าอะไรหลุดอะไรหล่นนะเจ้
ศีลน่ะ
ศีลไหน
บางคน เวลาเนนบวชหน้าไฟ
จ้า
เนน
อืม
จะเดินจะนั่งดีๆลุกให้มันเรียบร้อยระวังศีลออก
เออ ศีลเดียวกันไหม
ก็จะศีลเดียวกันยังไงศีลพระกับศีลเนนมันเล็กใหญ่ต่างกัน
เหรอ
อย่าคิดมากนะ
ไม่ได้คิด
ศีลเนนเล็กคิดคิด คิดนั่นน่ะ
แม่แม่ แม่เขาคิด
ศีลเนนศีลเนี่ยแปลว่าปกติ
จ้า
มาจากคำว่าศีละศิลาหนัก
จ้า
คนมีศีลเนี่ยใจหนัก
จ้า
ใจหนักปากหนักความคิดหนัก
อืม
คิดหนักในที่นี้คือจะคิดอะไรใช้สมาธิ
ค่ะ
ศีลเนนน้อยก็หมายถึงว่าศีลสิบ
ค่ะ
น้อยไหมเล่า
น้อย
ศีลพระใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่
จ้า
อย่าคิดเยอะดิ
จ้า
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เออ
ศีลแม่ชีแปด
จ้า
ศีลฆราวาสยิ่งน้อยใหญ่เลย
จ้า
ห้า
ศีลห้า
อืม
จ้า ปฏิบัติไว้นะนาคนะ
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่าให้ รอดเล็ดหลุดหล่น เฟิร์สจะประเสริฐเลิศล้น เหนือกว่าบุคคลทั้งหมด
ปราชิกมีสี ปาจิตตีเก้าสิบสอง
เจ้าหน้า ควรจำควรท่อง รวมกัน อีกสองอนิยต
สังฆาทิเศษสิบสาม นิสคียะจะตามอีกสามสิบ
เสขียวัต สิบห้ามาบี มาช่วยกันนี่กำหนด
สำหรับปราชิกสี
เป็นไง
ภิกษุอย่ามี ประมาท
ถ้าเกี่ยวข้อง แล้วศีลจะขา ร้ายกว่าอาบัติทุกหมด
สิ่งที่เจ้าของเขาไม่ให้ หนักยาวไปมุนมก
เพียงมีราคา มาตก อลัทยายหรือยกขาดหมด
สำหรับข้อสองต้องตำหนิ อย่าอวดอุตริมนุสธรรม แสดงว่าตนเลิศล้ำศีลที่ ว่างามจะงด สำหรับข้อสามห้ามเสพเมถุน เสพแล้วจะสูญเด็ดขาด ข้อนี้ร้ายยิ่งกว่าบัตรศีลท่านจะขาดผิดกฎ สำหรับข้อสี่ห้ามฆ่ามนุษย์ นี่แหละเป็นจุดเด็ดขาด ไม่ว่า มนุษย์หรือสัตว์ห้ามท่าน ประมาททั้งหมด จงรักษาศีล ให้บริสุทธิ์จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ดังคำพระพุทธพจน์
สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมที่สุดในโลก อ่ะนางรำจ๋าแม่มาเร็วสวยๆเขาบอกใครลำหน้านาคเบาหวานจะลดความดันไม่มี
เออ
โลคาพยาธิหายหมด
เที่ยงหายหมดเลย
นี่จะบวชแล้วนะ ขอลากันก่อน ลาไปห่มจีวร ใกล้กันก่อนลายเดือน นี้จะหากไม่หา ขอลาเพื่อนเพื่อน ลาบนทางทางเดินจากกันใสไกลแฟน ถึงลาจะลงทางที่นักไม่นานมากเลยเนื้อแน่น พอถึงวันที่นักจากแฟนขอบวชแฟนก็เป็นนาดา นี้จะบวชเป็นโสด น้องจำว่า คอยให้ได้ขาดา สึกออกมาเธอทาง เสียงนางรำวัดวังสมบูรณ์ว่าไง เอาถึงแล้วผมจะลงน้ำแต่นานไม่นานมากเลยเนื้อแน่น ถึงวันลักที่นักจากแฟนขอบวชแฟนรักคุณมาดา วันนี้จะบวชเป็นโสด น้องจงจำว่า คอยให้ได้การดา ศึกออกมาเจอกัน ที่อยู่ไหนกันแล้วแฟนหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังจะเจอหน้าไม่มีแก้ตางานปวดปวดนะ ที่อยู่ไหน กันแล้วแฟนหน้า ที่รักที่ไปงานหน้าบ้านนะเขาเลี้ยงดีเขามีปอบใหญ่เดินหน้าบ้านได้ปล่อยให้เงาเข้ามาหรือว่าเวลาไม่ว่างเรื่องยุ่งตังไม่พอจะขอขอความ วันหน้ามาจะมาแต่วันช่วยด้วยช่วยกันกูตะราวข้าของครัวอยู่ไหนกันเราแฟนหน้า ที่รักยังไม่อยากโทรตัวหรือว่ามีแต่ที่มามัวมาแซงแย่งตัวไว้อยู่ที่ครัวริมทาง